ในข้อที่ 4 นะครับนะเขาบอกว่าถ้า AFG นะครับเป็น 72 องศานะมุมนี้เนาะแล้วก็CGF นะครับเป็น 108 องศานะครับโอเคข้อใดกล่าวผิดโอเคเด็กๆจะเห็นว่ามุม 2 มุมนี้ครับมันเป็นมุมภายในด้วยกันทั้งคู่เลยนะเทียบกับตัวเส้นตัดแล้วเป็นยังไงอยู่ข้างซ้ายของเส้นตัดเหมือนกันแสดงว่ามันคือมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดครับเนี่ยตามทฤษฎีเนี่ยที่เราทวนกันในข้อหนึ่งเมื่อเส้นขนานกันมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดอย่างเช่นอันนี้กันเนี่ยจะรวมกันแล้วได้180แต่ถ้ารวมกันแล้วไม่ได้180ก็แปลว่าเส้นมันไม่ได้ขนานนี่เราปรากฏว่าไงครับสองอันนี้เป็นมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดเราลองเอาตัวเลขมารวมกัน72บวกกับ108มันเท่ากับ180พอดีเลยเพราะฉะนั้นพบว่ามุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันได้180แสดงว่าตัวสองเส้นนี้ต้องขนานกันละ AB ขนานกับ CD ส่วนของเส้นตรง AB ขนานกับส่วนของเส้นตรง CD นะเผื่อบางคนจำไม่ได้สัญลักษณ์นี้แทนคำว่าขนานนะครับนะข้อนี้ให้หาว่าข้อใดกล่าวผิดกอไก่อันนี้มันกล่าวถูกต้องแล้วนะครับนะยังจะไปเลือกข้อกอไก่ไม่ได้นะโอเคมาดูต่อไป DGH จะเท่ากับ108 DGH โอเค DGH เขากำลังพูดถึงมุมนี้ครับนะเขาบอกว่ามุมนี้เท่ากับ108องศาลองนึกดูก่อนถูกสิทฤษฎีบอกว่ามุมตรงข้ามโตเท่ากันมุมตรงข้ามเกิดเมื่อไหร่เมื่อเส้นตรงสองเส้นตัดกันมันจะเกิดมุมตรงข้ามขึ้นนี่มุมนี้กับมุมนี้เป็นมุมตรงข้ามถ้ามุมนี้108มุมนี้ก็ต้อง108ด้วยนะมุมตรงข้ามโตเท่ากันเนี่ยไอ้เจ้าข้อขอเนี่ยมันกำลังพูดว่ามุมนี้โต108นี่ใช่เลยมุมตรงข้ามกันครับเพราะฉะนั้นคำกล่าวขอไข่ถูกต้องแล้วนะครับถูกต้องนะครับ DGH เป็นมุมตรงข้าม BGH เป็นมุมตรงข้าม ของ CGF มุมตรงข้าม กับ CGF มุมตรงข้ามกับ CGF มุมตรงข้ามต้องโตเท่ากันนะครับ คำกล่าวขอไข่จึงถูกต้องนะครับ คำกล่าวขอไข่จึงถูกต้อง มาดูข้อขอควายครับ FGC เป็นมุมแย้งกับ HGD FGC เดี๋ยวขอใช้สีกันแล้วกันเนาะ FGC เขากำลังพูดถึงมุมนี้ FGC มุมสีส้ม เขาบอกว่ามันแย้งกับ SGD อุ้ย SGD เนี่ย SGD นี่กำลังพูดถึงมุมนี้ สองมุมนี้ไม่ใช่มุมแย้งแต่เป็นมุมตรงข้าม เพราะฉะนั้นอันนี้เราผิด หาข้อที่กล่าวผิดก็ต้องข้อนี้แหละ สองมุมนี้มันเป็นมุมตรงข้าม เป็นมุมตรงข้ามไม่ใช่มุมแย้ง ต่อไปข้ององูนะCGH CGH CGH อ่ะมุมนี้ ครูให้เป็นสีม่วงแล้วกันนะ สีม่วงนี่ CGH นี่ เขาบอกว่าเป็นมุมแย้งกับEFB นะครับ EFB เอาละ EFB อยู่นี่ ใช่ครับเป็นมุมแย้งกันจริงๆครับ เป็นมุมแย้งภายนอกครับ เนี่ยเมื่อกี้ทวนเรื่องมุมแย้งไปน่าจะพอจำได้อยู่ ไอ้นี่ ขวาบนไอ้นี่ซ้ายล่าง โอเคนะครับเป็นพวกมุมภายนอกอันนี้คือมุมแย้งภายนอกครับ ถูกต้อง เป็นมุมแย้งภายนอก เมื่อกี้ก็ทวนเรื่องเกี่ยวกับมุมแย้งให้แล้วเนาะ